วันนี้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายสมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยพร้อมด้วยนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันได้ขอเข้าพบนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เพื่อขอคำชี้แจงกรณีสำนักงานกกต.มีหนังสือแจ้งไม่รับคำร้องที่ได้ยื่นคำร้องขอให้กกต.ตรวจสอบกรณีขนคนและแจกทรัพย์สินให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เดินทางเข้ารับฟังการปราศรัยเปิดตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเข้าสมัครสมาชิกพรรคในการประชุมใหญ่ของพรรคเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา แต่นายแสวงติดภารกิจนายสมชัยและนายวีระจึงพบกับผู้อำนวยการฝ่ายสืบสวนสอบสวน1สำนักงานกกต.นายสมชัยกล่าวภายหลังฟังคำชี้แจงว่าผู้อำนวยการสืบสวน1สำนักงานกกต.ชี้แจงเหตุผลว่าเนื่องจากอยู่ในกรอบเวลา 180 วันและยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสสซึ่งคำชี้แจงนี้ไม่ได้มีอยู่ในหนังสือที่ส่งกลับมายังตนและเห็นว่าเป็นคำชี้แจงที่ไม่มีเหตุผลเพียงพอเพราะที่ผ่านมากกต.ได้เตือนให้พรรคและผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งระมัดระวังการหาเสียงในช่วง 180 วัน อีกทั้งระเบียบกกต.ว่าด้วยการหาเสียงก็เขียนไว้เป็นความผิดอย่างชัดเจนดังนั้นจะบอกว่ายังไม่มีพระราชกฤษฎีกาจึงเป็นเหตุให้ไม่รับคำร้องเป็นข้ออ้างที่ไม่สมเหตุผล นอกจากนี้ที่อ้างว่าตนไม่ใช่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยผู้ที่จะร้องได้ต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้นๆเห็นว่าถ้ายกเหตุผลดังกล่าวจะไม่มีใครในประเทศนี้ยื่นคำร้องได้เลยการอ้างเหตุดังกล่าวจึงเป็นข้ออ้างที่ไร้สาระต้องการปัดตกคำร้องแบบง่ายๆและได้สอบถามเป็นการส่วนตัวว่าหนังสือคำร้องที่ส่งมามีการระบุวันเวลาเกิดเหตุพยานหลักฐานพยานบุคคลครบถ้วนหรือไม่มีอะไรที่ขาดไปหรือไม่ผู้อำนวยการฝ่ายสืบสวนสอบสวน1สำนักงานกกต.บอกว่าเห็นว่าคำร้องมีความชัดเจนดังนั้นจึงเห็นว่าเรื่องทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่เจ้าหน้าที่แต่เป็นการวินิจฉัยตีตกคำร้องของกกต.ที่มีมติเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอยากได้ความชัดเจนถึงเหตุผลที่กกต.ยกคำร้องนี้ จึงอยากนัดพบนายแสวงอีกครั้งและจะให้เวลารวบรวมข้อมูลและขอนัดพบในวันศุกร์ที่ 10 มีนาคมนี้ถ้าหากยังไม่ได้พบหรือยังไม่มีความชัดเจนในสัปดาห์ถัดไปจะไปแจ้งความที่กองปราบปรามให้ดำเนินคดีกับกกต.ทั้ง 7 คน นายสมชัยกล่าวต่อว่าในวันนี้ตนยังยื่นคำร้องต่อกกต.ขอให้พิจารณาและเสนอเรื่องพร้อมความเห็นสั่งยุบพรรครวมไทยสร้างชาติจากกรณีนายไตรรงค์สุวรรณคีรีแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติปราศัยพาดพิงสถาบันในเวทีปราศัยใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนื่องจากเห็นว่าการปราศัยดังกล่าวผิดต่อระเบียบกกต.ว่าด้วยการหาเสียงที่ระบุชัดว่าห้ามนำสถาบันมาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงผิดมาตรา 73 วงเล็บ 5 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสที่กำหนดห้ามมิให้มีการให้ข้อมูลที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในคะแนนนิยมหากพบว่ามีความผิดมีโทษจำคุก 1-10 ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง 20 ปีรวมทั้งการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายลักษณะเป็นปฏิปักษ์ ต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตามมาตรา 92 วงเล็บ 2 ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้ต้องถูกยุบพรรคตามระเบียบกกต.บริการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมือง 2566 ทำให้เลขากกต.จะรับหรือไม่รับพิจารณาคำร้องดังกล่าวภายใน 7 วัน ดังนั้นในวันที่ 10 มีนาคมจะครบ 7 วัน ตนจะมาติดตามและสอบถามหากพบว่านายแสวงยังไม่ดำเนินการใดๆกับคำร้องนี้จะแจ้งความเอาผิดนายแสวงอีกคนหนึ่งด้วย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ